สวัสดีครับ วันนี้แลงจะพามากินมาลาหินครับ ของกินพม่าครับ มีผักหลายๆอย่างเลยนะครับ ผักถ้าชอบแบบไหนก็ใส่ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ผัก แล้วก็แลงจะใส่ตีนไก่นิดนึงครับ แล้วก็ใส่ผักเยอะเยอะกว่าเนื้อครับ เนื้อสัตว์ครับ มาลาหินอ่ะแลงชอบกินมากเลยครับ แลงทำไปเยอะเลยนะครับ รสชาติก็จะออกเผ็ดมันครับ ออกมันๆแล้วก็เผ็ดๆครับ ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มามาครับ กินด้วยกันครับ อร่อยอร่อยครับ มีเส้นด้วยนะครับ นี่ครับ ของกินพม่าเป็นของที่แลงชอบกินมากที่สุดเลยครับ สุดยอดครับ ทำกินเองนะครับ นี่ครับ มีเส้นด้วยครับ วันนี้ก็มัดผมนิดนึงครับ เพราะว่าไม่กล้าไปตัดครับ กลัวโควิดครับ ที่บ้านก็ไม่มีคนตัดให้ครับ ทำกินก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่ามันจะมีเครื่องจุกๆจิกๆนิดๆหน่อยๆครับ แต่ก็อร่อยมากนะครับ ลองไปซื้อเครื่องมาทำกินดูครับ นี่ครับ มีไส้กรอกของพม่าด้วยครับ อยากให้พี่น้องได้ชิมดูนะครับ อร่อยมากครับ ของที่เราชอบกิน ถ้าเราได้ ทำกินเองยิ่งอร่อยกว่าที่เราไปซื้อในร้านครับ หอมเครื่องมากเลยครับ ถ้าไม่เป็นโควิดเนี่ย พี่น้องอยากกินอะไรเลี้ยงจะ ทำไปส่งถึงที่บ้านเลยนะครับ ไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าไปเที่ยวหรือไป กินหรือถ้ามันอร่อย เลี้ยงก็อยากให้คนอื่น อร่อยด้วยเหมือนกันครับ ไปเที่ยวถ้าเลี้ยงไปเที่ยวแล้วก็มีความสุข ไปเห็นอะไรสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ย เลี้ยงก็อยากให้ทุกคน มีความสุขเหมือนกันครับ สุดยอดจริงๆครับ เส้นนี้ก็ เส้นก็ เหนียวนุ่มครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ เวลาแลงพูด พี่น้องก็น่าจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าแลงพูดไทยไม่ชัดครับ แต่แลงก็พยายามอยู่นะครับ กินยังไงเนาะ เอาไม่ได้สักทีครับ ขออนุญาตใช้มือครับ สุดยอดจริงๆครับ อร่อยมากๆครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้แลงขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แลงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ